สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐิยา พิทยากุล นักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาสถาปัตยกรรมและการออกแบบหลักสูตรครุศาสตร์สภาพแวดล้อมภายในค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงบทสรุปของบทที่ 3 ความคิดรวบยอดของการสอนวิชาชีพ Special Teaching Method ค่ะ บทสรุปนะคะ ความหมายของวัตถุประสงค์การเรียนการสอนวิชาชีพ การเรียนการสอนในระดับการสอนวิชาชีพ จะต้องหวังให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้เนื้อหาสาระต่างๆ ที่สัมพันธ์กันเป็นกระบวนการ สามารถวิเคราะห์ได้ เป็นแนวทางเกิดการวางแผน ก่อให้เกิดแนวทางการปฏิบัติงานของกิจกรรมงานนั้นๆ สามารถวัดได้ออกมาเป็นชิ้นงาน ระบุการเรียนรู้ได้ว่าเป็นในลักษณะใด และความสามารถที่เกิดต่อผู้เรียน หลังจากการเรียนแล้ว ผู้เรียนเนี่ยจะต้องสามารถที่จะปฏิบัติได้ มีความคิดรวบยอดหรือมโนมิติ ในการสอนวิชาชีพ นักศึกษาเนี่ยคงคุ้นเคย และมีความเข้าใจในการคิดรวบยอดของงานต่างๆ ในด้านของงานออกแบบสถาปัตยกรรมภายในของแต่ละเรื่องนะคะ ที่ทำการออกแบบในการสอนวิชาชีพ ก็จะต้องมีความคิดรวบยอดเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ